จุกเล็กจุกน้อยไป ลองดูกันนะครับ น่าจะไม่ต้องขุดครับ น่าจะแค่ถอนครับ ปึ๊บเข้ามาครับ จอคอมๆครับ คอมพิวเตอร์ครับ ปลูกเล็กปลูกน้อย ถอนไปเก็บเล็กสะสมน้อยไป เจอกันบ้างครับนิดๆหน่อยๆรวมๆแล้วก็หลายโล นี่เห็ดในดงครับไม่ใช่เห็ดไม่ใช่บนเขาครับที่เราหาปกตินะครับ นี่เป็นเห็ดในดง ก็จะรุ่นๆหน่อยครับไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ก็พอได้ครับนี่สวยๆครับสวยๆกิ๊บๆเลยใหม่ๆ คอมคอมหนึ่งจุกครับ เดินเล่นๆแถวนี้น่าจะเจออีก ครับ เจอกันครับเพลงต่อไปครับ
เติมแป๊บนึง ภาพเมียก่อน
ทอม ทอม ไล่ทอมมานะ อยู่ใกล้ๆนะไม่เดินมาที
หมดแล้วนะครับ ตรงนี้ อุ้ย เดี๋ยวไปถึงก็เทบนหลานไอ้ริวนี่ ให้แบบแพ้ๆอ่ะ
ใช่
เออ ให้ดูมันเยอะ
การยาวที่ผ่าน ใส่ไปเลย
แค่ทอด กูก็ทอดนะ
พ่อทุกก้าเลยนะทุกโคน
นี่ต้องให้ใหญ่จัดตรงนี้
แต่งเพลงเหมือนไอ้คนใต้นี่
อะไรอ่ะ
เขาแค่เห็ดตูมเราแค่เห็ดบานเขาแค่เห็ดตูมเราแค่เห็ดบาน <laughs> ไอ้นั่นมาอะไรน้ำจิ้ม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 เฮียอะไรนะ
มันจิ้มยังไง มันกินยังไง จิ้มน้ำจุ่มแล้วมาจุ่มน้ำจิ้ม
ตีนอะไรวะ ดังเจ้ยเลย
ยอม
นู้นมันผ่านออกไปทางข้างกูมันไปพวกข้างนู้น
ยังจะล่องคนนี้
เราได้มาอีกหนึ่งชาแนลครับ
มันจะตัดไปทำอะไรกันวะไม้งง
นะ
คอกงัว
อ้าวไอ้เหี้ย โอ้ แป๊บเดียวไอ้สัตว์หมดพื้นที่
เป้นึงอะดิ
ลงไปอีกหนึ่งเพลงครับ นี่ไงดอกเดียวเมื่อกี้นะ
ดูเดียววะ ดอกกล้วยนะไอ้เหี้ยขึ้นดอกเดียว
ปึ๊บนี่ออกจากราก
กูก็เอาไอ้ทุบลากมันฟอ อ่ะเก่ง
เดี๋ยวกำลังทอด ปึ๊บ
รับไปก่อนให้ชั่วโมงอย่ายุง
มันยาเยอะ
แต่ไอ้เชี่ยดอกมึงเข้าใหญ่กว่าเยอะเลย
โอ้เฮ็ดหัวข้าวลงยากจริง
เว้ยรู้แล้วแม่งปีหน้าเจอกันแน่ไอ้สัตว์
แต่นี่เป็นที่ว่ะ
จะไม่ทันเขาแล้วนะ
ให้รู้ว่า
มันขึ้นมันต้อง
อยู่ยังไงคลิปไปเนี่ย แห้งจุก
แต่ถ้าบนเข้าขึ้นแถวนี้ก็ไม่อยากหายเลย
อันนี้พอสวยไหมเนี่ย
บนเข้ามันก็จะ
ก็รวมไปดิเนี่ย
อ๋อแล้วก็จะไอ้ไปใส่ที่ทุ่งงามๆหน่อยไง
โอ้โห
ไม่ต้องนะ
เดี๋ยวก็ต้องไป
เอาไปคัดเอา
ที่นู้นก็ต้องไป
นี่คือห้าตะเบียงนะ
เออ
ไปยุ่ม
นี่ต้มมาเงียบเลยสัตว์
นี่ต้องต้มเลยนะแล้วเดี๋ยวไปซื้อถุงมาให้ แล้วก็อัดฟิตมองฟิตบ้านใครยังไม่เต็มมั้ง
บ้านกูไม่เต็มหรอก
มาบอกว่าปีโป้ไอเทนเลยเต็มช่องเลย
บ้านกูก็ได้อีกชั้นหนึ่งเพราะอีกชั้นมันใส่เนื้อไป
มันมีตู้เย็นสองลูกไงก็เลยไม่เต็ม
ต้มใบเร็วฮีเคี้ยวสักชั่วโมงสองชั่วโมงเนี้ย
ต้มก็มัดไปเลย
แล้วก็มัดใส่ถุงอยู่ถุงจะอัดฟิต โหทางนี้ไม่ต้องซื้อกับข้าวแล้วมั้งกูวะ
ซื้อไป
โอ้โหไปแค่5 มื้อเอง
นี่แหละกูจะเก็บไว้ให้หลิวนี่แหละ แล้วมันเป็นอะไรไม่มา กำลังจะบอกว่าไม่น่าท่ามเลยนก
บอกก่อนแล้วคือนี้ โอ้โหมันคือแล้วมันจะเป็นสุดไว้ อ๋อ
รู้กันว่า
นี่เดี๋ยวเตาแล้วก็ต้มแช่ฟิตไว้ กินนู้น
เนี่ยค่าเนี่ยดีค่ายไปที่
อันนี้งามเลยเนี่ยอันนี้สวย
โลที่500นะ
โอ้โห
บาโตบานบานที่500เลย
เออ
200 เอ็นนกบอก
เทมีที่ไปถูก ราคาดี
เยพา
เมียเพชรเมียเพชรอ่ะ
เออ
ตูมด้วยนะ
ว่าแล้ว
พายนก
เจอเฮ็ดแล้วเจอเฮ็ดอยู่ใช่
แม่ยาย
ขึ้นไปหา
ยายนี่
เก่งก็มาเอาไอ้พี่ไปไอ้ กี่นาทีข้าไปไอ้พันได้กันเยอะจังวะออกเยอะแล้ว ได้มีจุดตูมเนี่ย
ไม่มีอ่ะ
นี่บานล้วน
ตูมเห็ดมันขึ้นตั้งหลายวันนะ
มีแต่ไปเยอะ
มีดอกสวย
โอ้โหนี่
มันก็รวมมาแล้ว
โอ้เห็นเป็นบานไปแล้วเนี่ย
จิ้มมัน
ก็มองไปเลยนี่กับข้าวนี่เราสบายเลยเนี่ยผัดมั่ง ต้มไปเงี้ยเราขย้ำน้ำเราก็ผัดกับพริกใหญ่หมูชั้น
ร้อนจัดสิใต้บ่
อย่าเอาใบนี้เรื่องโหระพาเนี่ย
ครับพิกัดหอโหลดหุบตะพึกเขาหัวช้างครับ เขตรอดอครับ เราบอกให้หมดเลยแล้วกัน ไซส์ก็ พอกินเล่นครับ
เปลี่ยนกางเกงกับรองเท้าเลย
วันนี้พอแค่นี้ครับเปี้ยครับ เอาแค่นี้ครับ
เล็กเหมือนกันนะ ที่คล้ายๆเห็ดบนเขาเหมือนกันเลย แต่มันก็เห็ดบนเขาของแท้นี่ อยู่บนยอดเขา
ไอ้ดอกกามันยาวเห็ดบนข้าวยอดไอ้ข้าวร่างข้าวอ่ะ